วันนี้ผมเดินทางมาเช่าพระนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้ได้พระอะไรบ้าง องค์แรกนี้เป็นพระบูชาหลวงตามหาประดับนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือหลวงตาเนนคำเป็นคนละองค์กับหลวงปู่เนนคำที่มีข่าวสมัยก่อนนะครับ องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดสี่นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างหายาก ท่านเป็นพระเหนือโลกนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า ว่าทำไมท่านเป็นพระเหนือโลก ต่อไปเป็นอ่า เป็นพระสมเด็จนะครับ หลวงพ่อสำเนียงอยู่สถาพรนะครับ อยู่จังหวัดนครปฐม อ่า เป็นพระที่ท่านเป็นบุตรของสมเด็จ กรมหลวงชุมพรนะครับ ไปอ่านประวัติของท่านได้ เป็นรุ่นแรกนะครับ หายากมากเป็นเนื้อ วัดระฆังเนื้อบางขุนพรหมล้วนๆนะครับ ท่านทำไว้ประมาณ ห้าพัน องค์ พิมพ์จะคล้ายๆสมเด็จร้อยปีนะครับ มีราคานะครับเมื่อก่อนหมื่นกว่า องค์ต่อไปนี้เป็น เหรียญรุ่น หกสิบสอง ของพระอาจารย์ฟั่นนะครับ หรือว่าเหรียญซุ้มเรือนแก้วเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับ ก็เป็นพระยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของท่านนะครับ แล้วก็องค์นี้เป็น หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่สิมเสกเป็นเนื้อนวะสร้างร้อยองค์นะครับ ออกที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ราคาก็อยู่พันกลางๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตาม